สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางนะครับไปที่เชียงรากน้อยนะครับผมไปขี่รถเล่นกันนะครับชิวๆนะครับผม อันนี้ก็นั่งโต๊ะที่3ลำนะครับเดี๋ยวไปรับเพื่อนระหว่างทาง
How I got so far. Sally used to tell me.
เพื่อนอีกลำหนึ่งนะครับผม เพื่อนก็กำลังมาแล้วนะครับผม โอ้โหสายดุของเรานะครับวันนี้ ไปพี่
Although it doesn't bother me now.
ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการจอดรอเพื่อนนะครับผม เพราะว่ารถติดมากนะครับเพื่อนก็กำลังตามมานะครับ
And if you want to turn, we'll be just fine. And if you want to learn, we'll be alright.
ไฟมาบวกผมกระเด็นตุ้มไปไหนก็ไม่รู้เนอะ
ครับ เป็นไงบ้างครับพงศกรวันนี้ขับรถมาเชียงรากน้อย
ความรู้สึกเหรอ ก็คือ แบบว่ารถมันติดอะทำไงได้อะขี่ไม่มันเลยอะ
ครับผม พี่เจ้าแล้วครับวันนี้
โอ้เหมือนกันครับรถโคตรติดเลย
แล้วก็น้องต้าครับผมวันนี้
น้ำมันจะหมดแล้วครับ
โอ้โห
แหมเวอร์
แน่นอน ก็วันนี้ก็
But do you really feel this way? 'Cause if you are so happy,
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลานะครับเดินทางกลับนะครับผม
and if you want to turn, we'll be just fine. And if you want to learn, we'll be alright. And it goes
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะแยกทางกับเพื่อนตรงปั๊มตรงนี้นะครับ อันต้าขับรถดีๆ
and it goes like this.